โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลพลับ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ 3 งาน 18 ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายทิพวัฒน์ริยะ ผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 176 คน
เพื่อนบอกว่าเพื่อนเอาของคุณครูมิ้นเนี่ยมาหนึ่งกล่องเอามาใส่ในถาดของคุณครูจินตนาให้มันครบ
โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นคนดี มีจิตสาธารณะ มีความรู้ มีความสามารถ มีความฉลาดทางดิจิทัล มีจิตสำนึกอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกได้อย่างมีความสุข จัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีความสุข จับมือไว้และไปด้วยกัน โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ปรับหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามพัฒนาการและความสามารถตามช่วงวัย โดยวางรากฐานการเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาล ได้เตรียมความพร้อมให้เด็กเรียนรู้กิจกรรมสเต็มศึกษา และ Unplug Coding เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยใช้สัญลักษณ์ในการเขียนโค้ดคำสั่ง ชั้นป .1 ถึงป .3 ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ coding ผ่านแพลตฟอร์ม Coding Thailand ชั้นป.4 ถึงป.6 จัดให้เรียนรู้ผ่านบล็อกโปรแกรมมิ่ง เช่น MakeCode Scratch และเริ่มเรียนรู้ภาษา C ด้วยโปรแกรม Arduino IDE สำหรับควบคุมหุ่นยนต์อัตโนมัติ ชั้นม.1 ถึงม.3 เน้นให้นักเรียนคิดและสร้างสรรค์ผลงาน IoT และระบบอัตโนมัติ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง และนำไปสู่การสร้างอาชีพ และรายได้ในอนาคต ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การนำรายวิชาวิทยาการหุ่นยนต์ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ รู้เท่าทันเทคโนโลยี ได้รับการพัฒนากระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ และแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่สถานศึกษา โดยส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้วิชาการเกษตร การปลูกผักสวนครัว โดยใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำทักษะความรู้ไปต่อยอดสร้างอาชีพและรายได้ในอนาคต เป็นผลให้โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อย เป็นองค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข